สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมทาง YouTube ครับวันนี้ มีเหรียญของประเทศเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับแต่เป็นเหรียญนี้ถูกประมูล เมื่อปี 2016 ครับ 2016 นะครับที่ เซล42เอื้อเสรี .com นะครับประมูลไว้นะครับ ผมก็มีเหรียญมาฝากคุณกันนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปีนั้นประมูลไว้ที่ 5,000 บาทนะครับก็ถูก คนประมูลไป 5,000 บาทนะครับแต่ถ้าณปัจจุบัน 2016 ผมว่าเหรียญนี้มีค่ามากเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญสาธารณประชาชนลาวนะครับพ.ศ. 2518 เหรียญเงินขัดเงา พระเจ้าศรีสว่างวัฒนานะครับกษัตริย์ องค์สุดท้ายของสาธารณประชาชนลาวนะครับ พิพิธภัณฑ์หอพระแก้วนะครับกรุงเวียงจันทร์ราคา 5,000 กีบนะ 5,000 กีบนะครับ น้ำหนัก 11.70 ผลิตจำนวน 775 เหรียญเท่านั้น นะครับเป็นเหรียญที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับของสาธารณประชาชนลาวนะครับ หลายๆท่านเลยจะเป็นพี่น้อง ทั้งคนไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวที่มีเหรียญนี้นะครับผมบอกว่าเหรียญนี้น่าจะมีค่า นะณปัจจุบันน่าจะเป็นหลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมกับช่อง10ล้าน YouTube Channel นะครับโอ้ผมบอกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็วันที่1วันที่2เมษายนนะครับจะมี นะบริษัทเอื้อเสรีก็จะมีการประมูลนะครับหลายๆท่านที่มีเหรียญก็ลองเปิดดูในเว็บนี้เลยนะฮะ นะครับเพราะว่าวันเหลืออีก2วันเท่านั้นเองครับที่10นะจะปิดการส่งเหรียญว่าใครจะต้องส่งเหรียญไปประมูลก็ลองดูนะครับเผื่อหลายๆท่านที่มีเหรียญเก่า นะครับเยอะนะครับถ้าสนใจการประมูลก็ขอเรียนเชิญครับลองติดต่อดูนะครับลองเปิดดู เซลล์42เอื้อเสรี .com ก็แล้วกันนะครับมีข้อมูลต่างๆที่มาฝากคุณกันมากมายที่หลายๆท่านที่ชอบสะสมเหรียญนะครับวันนี้ขอบคุณครับติดตามชมกับ10ล้าน YouTube Channel วันนี้สวัสดีครับ
กัดจุกจนขาด